โดนหลอกมาดู <laughs> ถ้ามีคนถามว่า เธอเอางานมาส่งฉันได้ไหม Yes พรุ่งนี้ได้ไหม Yes อย่าลืมนะ Yes มันจะไม่สุภาพ เราต้องมีวิธีพูด เธอเอางานมาส่งฉันพรุ่งนี้ได้ไหม Yes, I can. Are you sure? เธอแน่ใจไหม Yep หรือ Of course แน่สิ แน่นอน เธอช่วยงานเรื่องนี้ฉันด้วยได้ไหม Yes เออ ไม่เอา เปลี่ยนเป็น Absolutely ได้แน่นอนค่ะ หรือ No problem ไม่มีปัญหาค่ะ I can do that. เห็นไหมคะ ถึงแม้มันจะแปลว่าได้ได้ได้ แต่มันเหมือนแบบ อืม เออ อืม ฉะนั้นอย่าลืมคำศัพท์วันนี้ Yep, Sure, Of course, Absolutely, No problem, I can do that. คลิปนี้สำคัญมาก ๆ save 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 เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ KruVivian ขอตัว ในคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ
ติดตาม KruVivian ได้ที่ Facebook Instagram และ TikTok English with Vivian และอย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ